สวัสดีครับพบกับผมนะครับสมนันท์ผลสมบูรณ์โชคเป็นนักวิเคราะห์ที่ดูแลหุ้นในกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์นะครับหรือ Property ก็อันนี้ก็เป็นรายการแกะรอย Sector หุ้นรายไตรมาสนะครับอย่างที่บอกไปก็วันนี้เป็นคิวของตัวกลุ่ม Property ผมก็คงสรุปภาพของตัวไตรมาสหนึ่งก่อนแล้วก็คงจะพูดถึง outlook ในช่วงของไตรมาสสองแล้วก็ที่เหลือของปีนะครับ ต้องบอกว่าสถานการณ์บนไตรมาสหนึ่งเองเนี่ยในกลุ่ม Property เองเนี่ยตัวเลขออกมาถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสิ่งที่เราเห็นของตัวไตรมาสหนึ่งที่ออกมาเนี่ยมันจะเห็นตัวเลขโดยรวมๆของ sector ที่เราทำเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก แปดพัน ล้านนะครับถ้ามองเนี่ยจะโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่มีการ soft ลงประมาณ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ Q on Q ถึงแม้จะดูโตประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ต้องบอกว่าโดยภาพรวมเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงเท่าไหร่นักนะครับเมื่อเทียบกับฐานของปีที่แล้วซึ่งมันไม่ได้สูงเท่าไหร่อยู่แล้ว เอ่อข้อดีของงบไตรมาสนี้จะเป็นเรื่องของตัวอัตรากำไรขั้นต้นหรือ gross margin เนี่ยยังเป็นเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นได้อยู่เพราะว่า Product ที่โอนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มบ้านเดี่ยวนะครับแล้วก็เอ่อเป็นคอนโดซึ่งเป็นของที่มี gross profit margin สูง แต่ปัญหาหลักๆของการโตที่อาจจะดูน้อยกว่าที่คิดเนี่ยคงเป็นเรื่องของตัวยอดโอนเป็นหลักแหละซึ่งยอดโอนใน quarter นี้เองเนี่ยจะเห็นว่าโตอยู่แค่ประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ year on year เท่านั้นเองหลักๆเนี่ยจริงๆยังได้ backlog ที่ขายดีในปีที่แล้วเนี่ยเข้ามาช่วยโอนแต่ถ้ามองเป็นเรื่องของการขายใหม่ในระหว่าง quarter เองเนี่ยต้องบอกว่าตัวเลข pre-sale ที่เกิดขึ้นในไตรมาสหนึ่งที่มันส่งสัญญาณค่อนข้างชะลอลงค่อนข้างชัดเจนและโดยเฉพาะตลาดแนวราบเองที่มันติดลบลงไปประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ year on year ค่อนข้างจะมีผลต่อไตรมาสหนึ่งในเรื่องของการโอนที่ทำให้ดูแล้วมันไม่ได้โตหวือหวาเท่าที่เราคาดไว้ตอนแรกนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองข้ามไปที่สถานการณ์บนไตรมาสสองเองเนี่ยผมคิดว่าโดยภาพรวมอาจจะดูแล้วอาจจะดูเหนื่อยๆอยู่เหมือนกันเพราะอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าสถานการณ์การขายในแง่ของไตรมาสหนึ่งที่มันอาจจะดูชะลอลงไปเนี่ยมันจะทำให้ backlog ที่จะรอข้ามไปโอนในไตรมาสสองเนี่ยมันลดน้อยลงนะครับแล้วก็ในขณะเดียวกันเอง backlog เนี่ยมันเป็นเทรนขาลงมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมาอยู่แล้วก็จะยิ่งตัวเป็นปัจจัยกดดันเหมือนกันที่ทำให้งบในแง่ของไตรมาสสองเองเนี่ยอาจจะมีภาพของการที่ยังต้องเป็นการที่เอ่อ drop ลงในแง่ของ year on year นะครับส่วนในแง่ของ Q on Q เนี่ยมันอาจจะโตก็อาจจะโตได้นิดหน่อยอาจจะดูตัวเลขไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ทำให้โดยรวมเนี่ยงบไตรมาสสองเองถือว่าเป็นไตรมาสหนึ่งที่อาจจะต้องเฝ้าระวังเหมือนกันสำหรับในแง่ของกลุ่ม property นะครับ ปัจจัยบวกของไตรมาสสองเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของการเปิดโครงการใหม่ต้องบอกว่าอาจจะมีการ active มากขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสหนึ่งซึ่งต้องบอกว่าเปิดโครงการน้อยแต่การเปิดโครงการใหม่ในไตรมาสสองปีนี้เองอาจจะไม่เหมือนปีก่อนๆปีก่อนๆเนี่ยอาจจะเปิดช่วงเดือนพฤษภามิถุนาก็อาจจะหยุดเว้นช่วงสงกรานต์แต่ปีนี้เองเนี่ยเดือนพฤษภามีเรื่องของการเลือกตั้งเราจะเห็นว่า schedule ของการ launch project ใหม่เนี่ยจะไปกองอยู่ในช่วงปลายเดือนพฤษภาจนถึงมิถุนา ทำให้ period การขายการโอนเนี่ยใน quarter สองปีนี้มันจะค่อนข้างสั้นกว่าปีอื่นๆ ก็เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้เราอาจจะกังวลนิดหน่อยสำหรับในแง่ของตัวเป้าโอนแล้วก็ตัวกำไรของไตรมาสสองเองที่อาจจะดูแล้วเอ่อไม่น่าจะดีมากนักนะครับซึ่งเป็นภาพอาจจะดูแล้วเอ่อต่อเนื่องมากับช่วงไตรมาสหนึ่งที่ดูทรงแล้วก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ถามว่ายังมีคนที่มีโอกาสที่จะ outperform ไหมในแง่ของตัวกำไรที่จะเกิดขึ้นในแง่ของไตรมาสสองเองก็บอกว่าน่าจะมีโอกาสอยู่นะครับที่บางคนอาจจะโตได้ในแง่ของ year on year ซึ่งสองคนที่อาจจะเด่นๆหน่อยในแง่ของงบที่จะเกิดขึ้นในแง่ของไตรมาสสองเนี่ยเรามองเป็นตัวแสนสิรินะครับแล้วก็ตัวของ AP แสนสิริต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยทั้งแสนสิริทั้ง AP มี backlog ในเฉพาะแนวราบข้ามมาโอนเยอะพอสมควรแต่แสนสิริอาจจะ outperform กว่านิดนึงตรงที่ว่ามันอาจจะมีการบันทึกตัว extra gain หรือกำไรพิเศษเนี่ยจากการขายที่ดินเข้าโครงการ joint venture นะครับซึ่งเอ่อมันอาจจะมีรวมเข้ามาเนี่ยจะทำให้เห็นตัวเลขของไตรมาสสองเองอาจจะเห็นกำไรแถวประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ล้าน หนึ่งพันหกร้อย ล้าน ซึ่งเป็น quarter หนึ่งที่กำไรค่อนข้างสูงทีเดียวนะครับในแง่ของ AP ก็เช่นกันอาจจะเห็นตัวเลขกำไรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันหกร้อย ใน quarter นี้ได้เหมือนกันนะครับก็จะเป็นสองคนที่ดูทรงแล้วอาจจะยัง outperform ได้อยู่สำหรับงบในแง่ของไตรมาสสองนะครับ ถ้ามองภาพทั้งปีของ property นะวันนี้เรามีวิวอะไรที่เปลี่ยนไปจากเดิมไหมต้องบอกว่าแต่เดิมเนี่ยเราไม่ได้คาดหวังตลาด property ในปีนี้จะโตอยู่แล้ว ถ้าเรามองในแง่ของกำไรสุทธิของ sector เนี่ยจริงๆเราทำอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นเก้าพัน ล้านจะเห็นว่าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเรามองแค่ flat year on year เพราะฉะนั้นสถานการณ์ที่เรามองนะวันนี้เองเนี่ยเราคิดว่าตัวเลขไตรมาสหนึ่งเนี่ยมันทำไปแล้วประมาณสัก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากเป้า โอกาสที่ตัวเลขนี้ยังเป็นไปได้ไหมโดยส่วนตัวก็มองว่ายังเป็นไปได้แต่ถามว่าตอนนี้เรากลัวขาของ downside มากกว่า upside หรือเปล่าก็ต้องยอมรับว่ากลัวในประเด็นตรงนี้มากกว่าเพราะว่าประเด็นเรื่องค่าแรงเนี่ยจะค่อนข้างมีผลต่อ sector นี้อยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าในแง่ของต้นทุนค่าแรงเองเนี่ยจะคิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับต้นทุนรวมของการผลิตบ้านหนึ่งหลังเพราะฉะนั้นเองเนี่ย Impact ในแง่ของตัว gross margin เองต้องบอกว่าน่าจะมีผลอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็อาจจะมีผลต่อในแง่ของตัว bottom line อยู่พอสมควรเหมือนกันถ้าการปรับราคาเนี่ยมันทำไม่ได้ตามต้นทุนนะครับซึ่งเราลองประเมินคร่าวๆเนี่ยในปีนี้อาจจะผลไม่เยอะเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นค่าแรงจริงอาจจะเห็นผลแค่ประมาณ quarter เดียวนะครับอาจจะเห็นผลในแง่ของตัว bottom line ที่จะ soft ลงก็ประมาณสัก หนึ่งถึงสามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดเรามองตีเป็นผลของปีหน้าเต็มปีเนี่ยโอกาสที่จะเห็น downside เนี่ยประมาณ สามถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่อาจจะเป็น overhang สำหรับกลุ่ม property ได้เหมือนกันนะครับในประเด็นเรื่องค่าแรงเพราะฉะนั้นโดยภาพรวม story ผมว่ายังไม่เปลี่ยนจากเดิมไตรมาสหนึ่งอาจจะดูทรงไม่ค่อยดีเท่าไหร่สัญญาณของ pre-sale ไตรมาสสองอาจจะยังไม่ค่อยดีนักนักเหมือนกันก็อาจจะมีผลที่ทำให้งบไตรมาสสองยังไม่ค่อยสวยส่วนภาพทั้งปีปีนี้ก็ไม่ได้คาดหวังว่ามันจะโตนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ย sector rating เนี่ยก็ยังเป็น neutral นะครับแต่ถามว่าคนที่ถือว่ายัง outperform คนอื่นได้ยัง outstanding ได้เนี่ยก็คงมี สองสาม ตัวเลือกที่เรายังเป็นตัวเลือกเดิมๆตัวเลือกแรกแน่นอนเป็น AP แล้วก็เป็น top pick ของเราตลอดเวลาที่ผ่านมาก็ถือว่าทำตัวเลข deliver ในแง่ของ new high มาโดยตลอดสามปีที่ผ่านมาปีนี้โอกาสที่ยัง new high เป็นปีที่สี่ต่อกันผมเชื่อว่ายังทำได้แล้วก็เป็นคนหนึ่งที่มีภาพของการแย่ง market share มาโดยตลอดก็ถือว่าเป็น top pick ที่เราค่อนข้างสบายใจนะในการ call ที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นตัวเลือกแรกที่ยังน่าสนใจอยู่ตัวเลือกที่สองเนี่ยจะเป็นกลุ่มของตัว SC Asset ผมว่าภาพคล้ายๆกันปีนี้โอกาสที่จะทำ new high ในแง่ของ bottom line ก็ยังได้อยู่แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัวแสนสิริต้องบอกว่าแสนสิริเนี่ยจะเป็นตัวจี๊ดทีเดียวสำหรับในแง่ของงบไตรมาสสอง ก็ต้องบอกว่าอาจจะมีอย่างที่บอกมี extra gain จากตัวขายที่ดินเข้ามาถ้ากับถ้าเรามองในแง่ของ long term AP ถือว่าน่าสนใจนะครับ SC น่าสนใจแต่ถ้ามองในแง่ของ short term ก็จะเป็นตัวแสนสิริที่จะเป็นตัวจีนแล้วก็ดูน่าสนใจเข้ามาในแง่ของไตรมาสสองนะครับ ก็วันนี้จะเป็นทั้งหมดของกลุ่ม property นะครับแล้วก็ยังไงฝากติดตาม episode อื่นๆสำหรับ sector อื่นๆ คนไหนชอบ sector ไหนสามารถกดดูย้อนหลังได้เลยนะครับเราจะมีทั้งหมดประมาณ ยี่สิบ episode ที่ฝากติดตามกันแล้วก็ยังไง property ใน quarter หน้าเราคงมีโอกาสได้อัปเดตกันว่าสถานการณ์โดยรวมมีอะไรที่เป็นสัญญาณบวกกลับมามากขึ้นไหมนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้ามาอัปเดตอีกทีนึงนะครับยังไงวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ